นี่จัดบ้านใหม่ครับผม อยู่ข้างนอกนี่ของหกเต็มเลย อันนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมเอาตัวแอร์เคลื่อนที่นะมาเปิดครับเสียบกับ อ่าพลังงานแสงอาทิตย์ครับนี่เดินสายมาใหม่สีขาว พอเมื่อคืนนี่ผมใส่พัดลมเปิดครับนี่ ช่วงนี้มันหนาฮ้อนครับเสาร์อาทิตย์พอดีผมก็เลยมา เปิดทิ้งไปเลยครับ นี่ของพันได้จัด เครื่องเสียงตรงนี้ผมก็เอาของมาในห้องนี้ครับนี่ มันเป็นห้องที่ต่อเติมออกมานะครับ เครื่องเสียงก็มีแค่นี้แหละครับ ก็เป็นกล้องเป็นอย่างผมเก็บสายไฟไว้อยู่ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัว อ่าเป็นตัวคอลัมน์ครับมันเป็นจริงๆมันเป็นไอ้ตัว ประกาศนะครับที่มันใส่ หม้อแปลงด้านในนะผมแกะออกผมเอาไว้เฮ็ดตู้ลำโพงไว้ delay ครับเอาไว้เฮ็ด delay ลำโพงไกลๆเอานะ มีบอร์ดอันนี้บอร์ด ดี เอ็ม เอ็กซ์ ห้าหนึ่งสองครับของท่าดาครับเอาไว้คุมไฟนะครับนี่ไฟมีแค่สามหลอดนะครับซื้อมาเล่น เอาไว้ เปิดปีใหม่สงกรานต์ครับก็พอได้ ใส่เล่น วิตู้ อันนี้เป็นตู้ของท่าดา X X Pro ครับรุ่น ที่สิบครับเป็นลำโพงสองทางครับสิบนิ้วนะมีมีคู่หนึ่งสอง คู่หนึ่ง มีตัวไอ้นี่ผมซื้อมา อันนี้มันเป็นลำโพงประกอบเองครับ อันนี้จะเป็นแปดนิ้วเบิ้ลตู้ละสองดอกครับ อ่ะ มีไฟนะครับไฟไอ้ แอล อี ดี ครับนี่ไฟผ้า ตู้เบสก็เป็นของ อ่า Behringer ครับสิบแปดนิ้วนะแต่ดอกผมซื้อมาเปลี่ยนใหม่เป็นดอกนี่ครับ Nexon ของ J-Bin ครับเอามาเปลี่ยนดอกเก่าก็เอามาเก็บไว้ในกล่องนี้ครับ นะ นี่มีแค่นี้ครับเอาไว้เปิดครับ ที่ก็ไปซอยงานเขาเนาะ มีตัว อ่า power ครับ power ที่ใส่ครับ มีตัว ข้างล่างนี่เป็น Quest ครับ คิว เอ สามศูนย์ศูนย์ ซี ครับตัวนี้ เอาไว้ครับ เอาไว้ครับนี่แหละ เพราะผมว่าเสียงมันดีนะครับเสียงมัน ดังดีตัวนี้ก็จะเป็นของซินจิวาครับ เอ็ม วี หนึ่งพันหกร้อย เนาะตัวนี้ อันนี้เป็นแอมไทยนะครับตัวนี้ครับแอมไทย ก็เอาไว้ครับนี่คือกันเมื่อก่อนผมครับตู้สองใบนี่แหละนี่ผมเลยเอามาขับตัวนี้ครับ บางทีเห็ดลำโพง delay เกาตัวนี้ใส่เลย กับเอาตัวซับวูเฟอร์ซับวูเฟอร์นี่ก็เล่นไปเลยครับ ถ้าว่าเน้นดังหลาย ถ้าดังแห้งๆผมก็จะเอาตัวนี้มาขับบิดครับมันจะได้อยู่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ครับ ต่อเป็น bridge mono ครับ เป็น bridge นั่นแหละ เอามาขับดอกนี่ โดยผมจะต่อสายนี่ครับ ผมเฮ็ดสายไว้ เอาไว้เสียบนะครับ เห็นบ่ ผมจะ ถ้าจะใส่ตัวในตัวมันก็ได้ครับ แต่วัตต์มันบ่หลายมันห้าร้อยวัตต์ แต่ถ้าจะขับดังๆ ผมก็จะเฮ็ดไอ้ตัวอันนี้ออกมาครับ สามารถถอดได้ซุปได้ เพื่อที่จะเอา power amp ตัวนี้ขับนะครับ เพราะว่ามันอัดได้ ดอกที่ผมบอกไปมันเป็นของดอกนี้ครับ Nexon J-Bin สิบแปด สิบแปด อะไรเนี่ย สิบแปด เอฟ ครับ มันอัดได้ มันอัดดังให้แห้งได้ครับ เนาะ อันนี้ผมก็ จะแกะให้ดูอีกครั้งเนาะ เพราะว่ามันอยู่ข้างในนะ ผมก็เปิดเมื่อคืนนี่เลยไอ้ตัวนี้ อยู่ในแร็กนะครับ อืม ในแร็ก ตัวในแร็กอะตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟซื้อครับ มันก็สะดวกดีครับ ตรงนี้ก็เสียบพวกโทรศัพท์ชาร์จหยังข้างหน้า นี่มันจะเป็นไฟครับเนี่ย มันเป็นไฟแล้วก็มี dimmer ตรงนี้ครับ ปรับได้นะครับ เปิดปิดปรับได้ แล้วก็ไฟด้านหลังก็มีนะครับ มันเป็นตัวเสียบอยู่ด้านหลังอยู่ข้างในนี่ครับ มันเป็นก้านๆอยู่ครับ มันมืดเนาะแนมบ่เห็นเนาะ อันนี้เป็นปลั๊กไฟครับ เอาไว้เสียบ ให้มันเรียบร้อยแล้วก็กลางคืนก็สามารถส่องได้ มันจะมีบอกค่าค่าโวลต์ครับ แล้วก็บอกค่าแอมป์นะ มันรับได้อยู่เท่าไหร่นี่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ครับนะ ไอ้กำลังไฟมันนะครับ ที่เราต่อต่อไปใส่งาน ตัวที่สองจะเป็นตัวคอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นคอร์ดสองทาง ของเบอร์มาครับ ไอ ดี พี เอส สอง ซี ศูนย์ เจ็ด ครับ ใส่ง่ายครับ ใส่ง่ายๆครับ ลูกเล่นง่ายๆครับนี่ มันแบบกึ่งๆอนาล็อกเนาะ ผมว่าเนาะ มันก็บางนี่ก็ปรับเอา ในนี่ครับ แต่เสียงดีครับ ตัวนี้จะเป็นของอันโต้ครับนี่ เป็นคอร์ด ให้เป็นคอร์ดสามทางครับ สามารถที่จะต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ มันจะมีตัวต่อจากด้านหลังนะครับ ตั้งค่าในคอมพิวเตอร์ หรือจะตั้งหน้าเครื่องก็ได้ครับ ก็สะดวกดีครับ ตัวนี้มันจะเป็น สามทางสเตอริโอนะครับ นะ มันลูกเล่นก็ปรับได้อิสระครับ ตัวนี้ลูกเล่นหลายกว่าตัวบน นะ แต่ตัวบนนี่เล่นง่ายกว่า ตัวนี้มันจะมี อ่า สามารถที่จะเอาไป ต่อออกที่เฮาบ่ได้ใส่จังซี่ครับ ไปเป็น delay พวกลำโพงพวกนี้ได้เลยนะ delay ลำโพงตัวนี้ก็ได้ครับ เวลาเฮาต่อไกลๆครับ ให้เสียงมัน ทันกันครับ ตั้งค่า delay ในนี้ได้นะ กับโฟมกับ phase หลายอย่างครับ มี อี คิว มี อี คิว ทั้ง Input Output นะครับ ตัวนี้ครับ ปรับได้หลายกว่าตัวบน นะ ตัวนี้ก็โอเคครับ แต่ผมเล่นตัวบนมันง่ายดีนะ ถ้าเปิด เพราะมันชุดมันบ่ใหญ่ ครับ มีแค่นี้ครับ ตัวล่างก็จะเป็นตัวไอ้ power amp ครับ หนึ่ง ยู ครับนี่ เล็กๆนี่ ใส่ในนี่พอดีผมเลยใส่ อันนี้ก็เอาไว้เปิดครับ เปิดเพลงครับ บ่ได้เสียงดังหลาย เพราะว่าวัตต์มันแค่ ข้างละหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับ อ่ะ ก็บางทีก็เอาขับ delay ก็ได้ หรือว่า เอาเป็นมอนิเตอร์ก็ได้ครับ ง่ายดีครับแล้วแต่ปรับ ใส่งานครับก็มีแค่นี้แหละครับ ส่วนตัวนี่อย่าเป็นตัว Soundcraft นะครับ มันเป็นอ่าอ่า power mix ครับ อันนี้ก็ใส่ดีครับอ่ะใส่ดี เสียงดีครับนี่ตัวนี้ นี่เป็น Soundcraft ครับจิกจิกกระแลกอะไรนี่จิกแลกหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ เอส ที ครับตัวนี้ข้างละห้าร้อยวัตต์นะครับ ที่ สี่โอห์มนะครับนี่ นะ นี่ก็เสียงดีครับ มีเอฟเฟกต์มี อี คิว ในตัวครับเล่นง่ายครับ มันเป็นอนาล็อกครับ ก็เสียบตู้ลำโพงใส่ได้เลยนี่ด้านหลังครับเป็นแบบนี้ อ่ะ นี่เล่นง่ายๆ ครับอยู่ในห้องครับเก็บของประมาณนี้ นะของบ่หลาย เอาไว้เปิดปีใหม่ครับ อันนี้ก็พัดลมด้านในครับ เดินซ้ายมานี่เป็น อ่าโซล่าเซลล์ทั้งหมดเลยนะครับนี่เดินมานี่ครับ ปลั๊กพวกนี้เป็นโซล่าเซลล์หมดเลยครับ ผมเดินมาสีขาวๆนะครับ ใส่พลังงาน จากแบต นะครับ แบตเตอรี่ นะ โอเคนะครับนี่นำมาฝากครับผมเป็นห้องแบบ ห้องเก็บของก็เลยเอามาเก็บเครื่องเสียงซะ นะข้างในมันหกบานครับ โอเคนะครับ ลาไปก่อนสำหรับ ช่องอีสาน audio ครับ